อ่าโอเคนะคะสำหรับข้อที่สองของเรานะคะ ผลบวก เอ๊ะเขาให้หาเราให้หาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมสินะคะ อนุกรมชุดนี้เอาอีกแล้วค่ะนักเรียน มันอยู่ในรูปของเลขซ้ำอีกแล้วนะคะ จะผสมหรืออนุกรมแปลกดีนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเรียกว่าแบบไหนดีนะคะ จะเห็นว่ามันจะอยู่ในรูปของ ห้าบวกห้า ห้า บวกห้า ห้า ห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ครูต้องการเป็นผลบวก n พจน์แรกค่ะ ผลบวก n พจน์แรก อ่า ดังนั้นเราทำอะไรเอ่ย เบื้องต้นเลยนักเรียน เบื้องต้นเลยนะคะ เราจะหาผลบวก เอส เอ็น หา หาอนุกรม n พจน์แรกให้เป็น เอส เอ็น ในเมื่อตอนนี้ยัง เอ๊ะ กำลังคิดอยู่ว่าเราควรทำแบบไหนดี เราอาจจะเขียนก่อน ฮะ คิดอะไรไม่ออกเขียนก่อนเลยจ้า เขียนเลยจ้า ปรากฏว่าตัวโจทย์ที่กำหนดค่ะ ให้เป็น เอส เอ็น ให้เป็น เอส เอ็น นะคะ เราจะบวกไปทั้งหมด n พจน์แรกนะคะ n พจน์แรก จนถึงพจน์ที่ n ค่ะ ซึ่งพจน์ที่ n จะมีเลขห้าอยู่ทั้งหมด n ตัว จะมีเลขห้าอยู่ทั้งหมด n ตัว n ตัวนะคะ n ตัว แต่ทีนี้นักเรียนเราสังเกตดูซิว่าอนุกรมที่เราเห็นเนี่ย ใช่อนุกรมเลขคณิตไหม หรือว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตหรือเปล่า จะเห็นว่า มองอย่างรวดเร็วค่ะ จะเห็นว่าผลต่างร่วมก็หาไม่ได้ อัตราส่วนร่วมก็หาไม่ได้นะคะ ดังนั้น สิ่งที่เห็นเรายังไม่ใช่อนุกรมเลขคณิต หรืออนุกรมเรขาคณิตนะคะ เราพอจะทำอะไรได้บ้าง ในเมื่อตัวอย่างก่อนหน้าที่เราพอทำได้คือ เอ๊ะ เมื่อจัดอยู่ในรูปของเลขเก้า เราสามารถจัดรูปพจน์ที่อยู่ในรูปของรูปสิบยกกำลัง n แล้วมันก็จะกลายเป็นอนุกรมเรขาคณิต ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ไอเดียจาก เบื้องต้นก่อนหน้าที่อยู่ในรูปเลขเก้า พยายามจัด พยายามจัดนะคะ จัดสิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยให้อยู่ในรูปของเลขเก้า เอ๊ะ ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะคะ สมมติครูลองทดก่อน มันมีเลขห้านักเรียน ครูอยากเปลี่ยนให้เป็นเลขเก้า อ่า อยากเปลี่ยนให้เป็นเลขเก้า ดังนั้นถ้าครูเอาห้ามาหาร ห้าหารห้าได้หนึ่ง อยากให้เป็นเลขเก้าก็แสดงว่าเราก็จะคูณด้วยเลขเก้า ถูกไหมคะ ดังนั้นในเมื่อเราอยากปรับรูปของ เอส เอ็น ให้อยู่ในรูปพจน์ของเลขเก้า เราก็สามารถ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราก็สามารถใช้เลขห้า หารทุกพจน์ อ่า ใช้เลขห้าหารทุกพจน์ ครูขอดึงตัวร่วมไว้ข้างนอกก่อนละกันนะคะ นำเลขห้าหารทุกพจน์ ห้าหารห้าก็จะได้หนึ่ง ห้าหารห้าสิบห้าก็จะได้สิบเอ็ด หารไปทุกพจน์ ดังนั้นแต่ละพจน์ของเราตอนนี้จะอยู่ในรูปที่อยู่ในรูปของเลขหนึ่งทั้งหลายนะคะ หนึ่ง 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 อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในเมื่อเราต้องการให้อยู่ในรูปของเลขเก้า เราก็จะนำเก้ามาคูณ ไอเดียหลักของเราตอนนี้ก็คือว่าเราจะนำเศษเก้าส่วนห้านะคะ เศษเก้าส่วนห้าแจกแจงเข้าไปคูณข้างในทุกพจน์นะคะ ในเมื่อเรานำเศษเก้าส่วนห้ามาคูณทางฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ นะคะ การที่เท่ากับแสดงว่าเป็นสมการมันเท่ากัน เราจะคูณแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้ เราก็เลยต้องนำเศษเก้าส่วนห้า คูณทั้งสองข้างนะคะ คูณทั้งสองข้าง ทำอะไรต่อ นะคะ ในเมื่อหนูคูณแล้วนักเรียน ในเมื่อหนูคูณแล้วทางฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือ ปล่อยวางทิ้งไว้ก่อนนะคะ ฝั่งขวามือค่ะ เมื่อนำห้าเข้าไปคูณได้เลขอยู่ในรูปเลขหนึ่ง เก้าไปคูณ ดังนั้น เราจะได้คำตอบมาเป็นเก้าบวกด้วยเก้าเก้าเก้า บวกด้วยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงพจน์ที่ n ค่ะ จะมีเก้าทั้งหมด n ตัว มีเก้าทั้งหมด n ตัว เนาะ แต่บางคน อุ๊ย หนูจำได้แล้วนะคะ จากตรงนี้เราแอบใช้คำตอบจากข้อที่หนึ่งก่อนหน้าได้ไหม ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครจำแพทเทิร์นได้ว่า เก้าบวกเก้าเก้าบวกเก้าเก้าเก้า เนี่ย เอ๊ะ คิดแล้วเนี่ยออกมาได้เป็นเท่าไหร่ ซึ่งจะได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณกับ ชุดวงเล็บทั้งก้อน สามพจน์บวกกัน เนาะ ประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนเวลาเราไปเจอจริงๆอะค่ะ เราคงไม่ได้เจอต่อกันมาตั้งแต่ข้อหนึ่ง เราอาจจะมาเริ่มต้นเจอโจทย์ที่ข้อนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ค่ะ เราเริ่มต้นใหม่ได้เลยค่ะ จะเห็นว่าเลขเก้าของเรานะคะ จัดรูปใหม่จะได้ออกมาเป็น สิบ ลบด้วยหนึ่ง สิบ ลบด้วยหนึ่ง บวกด้วย สิบ ยกกำลังสอง ลบด้วยหนึ่ง อ่ะ ลบด้วยหนึ่ง แล้วอะไรต่อคะ บวกด้วย สิบ ยกกำลังสาม ลบด้วยหนึ่ง อ่า ดังนั้นจนถึงพจน์สุดท้ายค่ะ เราจะได้ สิบ ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง ลบด้วยหนึ่ง นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเขียนละเอียดอีก เราก็จะจัดรูปพจน์ของเลขสิบ นะคะ จัดรูปพจน์ของเลขสิบ จะได้ว่ามี สิบ บวก สิบ กำลังสอง สิบ กำลังสาม แล้วก็ สิบ กำลัง n อยู่ในวงเล็บชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจาก สิบ ไป สิบ กำลังสอง สิบ กำลังสาม จนถึง สิบ กำลัง n อันนี้อยู่ในรูปของอนุกรมเรขาคณิต เนาะ ดังนั้นอนุกรมเรขาคณิต สิ่งที่หนูต้องเช็คกับตัวเองคืออะไร เอ๊ะ อนุกรมเรขาคณิต ค่า r เป็นเท่าไหร่ สิบ กำลังใดๆหารด้วย สิบ ก่อนหน้าได้ สิบ พอดีค่ะ r ได้ สิบ เอ หนึ่ง พจน์แรกของหนูก็ยังคงเป็น สิบ เห็นไหมคะ ในเมื่อเป็นอนุกรมเรขาคณิต n พจน์แรกเราจะได้ออกมาเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบด้วยหนึ่ง นะคะ หารด้วย r ลบด้วยหนึ่ง r ลบด้วยหนึ่ง โอเคค่ะ เราจัดรูปของ สิบ ยกกำลัง n ต่างๆ อนุกรมเรขาคณิต เอ๊ะ เรขาคณิตชุดนี้นะคะ หาคำตอบให้เรียบร้อยค่ะ หนูจะได้ เอ หนึ่ง คือ สิบ r ได้ สิบ นะคะ สิบ ยกกำลัง n ลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย r ลบด้วยหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือก้อนแรกค่ะ ในขณะเดียวกันนักเรียน ในขณะเดียวกัน หนูจะเห็นว่า เอ๊ะ เรามีลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง จนถึงพจน์สุดท้ายก็ยังคงเป็น ลบหนึ่ง นะคะ ดังนั้นเรามีลบหนึ่งทั้งหมด n ตัว เรามีลบหนึ่งทั้งหมด n ตัว เราจะได้ลบ n พอดีค่ะ เราจะได้ลบ n พอดี อ่ะ แล้วทำอะไรต่อ อ่ะ นักเรียนที่เริ่มต้นทำพร้อมกันใหม่นะคะ พอเราอยู่ในรูปของบรรทัดแบบนี้แล้ว หนูจะทำยังไงดี ลองจัดรูปนะคะ ลองจัดรูปให้ดูให้เรียบร้อย แล้วก็ จริงๆเนี่ยอาจจะจัดรูปเพื่อให้ มันสอดคล้องกับที่เรามีทริคไว้ว่า เอ๊ะ ถ้าอยู่ในรูปพจน์แบบนี้นะ คำตอบสุดท้ายแล้วน่าจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่าครูจะรวมเศษส่วนค่ะ รวมเศษส่วนสองก้อนนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของส่วนตัวเดียวกันนะคะ ส่วนตัวเดียวกัน ดังนั้นเราจะทำให้อยู่ในรูปส่วนของเลขเก้า ส่วนของเลขเก้านะคะ ตัวหน้าแจกแจงได้แจกแจงเข้ามาเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น สิบ ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่ง นะคะ ลบด้วยสิบ อืม ลบด้วยสิบ แต่ลบ n ของเราตอนนี้ ลบ n ของหนูจริงๆมันคือส่วนที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เราอยากส่วนให้เป็นเก้า เราก็นำเก้าไปคูณค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ เก้า n ลบ เก้า n นะคะ แต่ สังเกตดีๆค่ะ ในเมื่อสุดท้ายแล้วเราต้องการ เอส เอ็น เราต้องการ เอส เอ็น นะคะ เราต้องการ เอส เอ็น ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือตั้งแต่แรกนักเรียน หนูมีเศษเก้าส่วนห้าคูณอยู่ แต่สุดท้ายแล้วครูต้องการแค่ เอส เอ็น เราต้องการคำตอบของเราคือ เอส เอ็น ดังนั้นเศษเก้าส่วนห้าจะกระทำฝั่งขวามือค่ะ ก็จะกลายเป็น เศษห้าส่วนเก้า นะคะ เศษห้าส่วนเก้า ซึ่งคำตอบสุดท้าย ของเรา ครูดึงตัวร่วมได้จะได้เศษหนึ่งส่วนเก้านะคะ คูณด้วย สิบ ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่ง ลบด้วยสิบ ลบด้วย เก้า n ลบด้วย เก้า n นะคะ ทันหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ อ่า หลังจากนั้นดูซิ คำตอบของเราจัดอะไรได้นะคะ คำตอบของเราค่ะ เศษห้าส่วนเก้านะคะ เศษห้าส่วนเก้ากับเศษหนึ่งส่วนเก้า หนูจัดรูปโพสต์ใหม่คูณให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นเศษห้าส่วนแปดสิบเอ็ด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่ง ลบด้วยสิบ ลบด้วย เก้า n ลบด้วย เก้า n โอเคนะคะ จะเห็นว่าถ้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนโจทย์จากเลขห้า เป็นเลขหก เป็นเลขเจ็ด เป็นเลขแปด เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขสอง ลักษณะการหาคำตอบนะคะ แนวคิดที่เราจะค่อยๆหา ก็จะคล้ายกับข้อนี้ ที่เราพยายามทำรูปของตัวเลขให้อยู่ในรูปของเลขเก้านะคะ แต่ต่อไปถ้าหนูทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าทุกพจน์เมื่อหนูเปลี่ยนเลขค่ะ ทุกโจทย์ทุกข้อที่เมื่อหนูเปลี่ยนเลขนะคะ ถ้ายังอยู่ในรูปโจทย์ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนคือตัวเลขที่เอามาซ้ำ ถ้าเป็นเลขห้า มันก็จะเป็นเศษห้าส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด ถ้าเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ด อ่า ก็น่าจะเป็นเศษเจ็ดส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด แล้วถ้าตัวโจทย์เราเองเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขใดๆก็ตาม เปลี่ยนเป็นเลขใดๆก็ตามนะคะ เราจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราบวก n พจน์หรือหาผลบวก n พจน์แรก เราจะได้คำตอบออกมาเป็น x ส่วนด้วย แปดสิบเอ็ด เสมอ นะคะ ซึ่งส่วนด้วย แปดสิบเอ็ด แล้ว เราจะคูณกับ สิบ ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่ง ลบด้วย สิบ ลบด้วย เก้า n นะคะ สำหรับใครที่ทำเรื่อยๆ แล้วพอคุ้นเคยนะคะ บางครั้งเราเจอโจทย์ครั้งต่อไป เราอาจจะใช้ รูปแบบพจน์คำตอบตรงนี้ได้เลยนะคะ นักเรียนลองค่อยๆพิจารณาลอง ทดสอบทำด้วยตนเองนะคะ ส่วนวิธีที่สอง เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูในตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สาม ใครพอจะได้แล้วลองทำข้อที่สามและข้อที่สี่ ค่ะ